สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะวันนี้มาแกะกล่องรีวิวรอกตกปลารอกหยดน้ำกันอีกแล้วนะครับวันนี้ถึงคิว KastKing Zephyr นี่นะตัวนี้นะเป็นกระแส อยู่ในวงการเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับรอกตีเหยื่อเบานะครับรอกตกปลาสัญชาติอเมริกันนะครับแต่ผลิตที่ประเทศจีนนะไม่ต้องซีเรียสนะครับน้าหนวดพยายามย้ำนะครับฐานการผลิตเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยปัจจุบันก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับมีการควบคุมการผลิตโดยต้นสังกัดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะครับนี่เลยนะครับ KastKing นะครับรุ่น zephyr นะครับน้าหนวดก็พยายามอ่านออกเสียงตาม Google นะ มันอ่านว่า zephyr zephyr นั่นเองนะครับเป็นรอกตีเหยื่อเบานะครับหลังจากที่ใครได้ดูน้าหนวดรีวิวรอกของ KastKing ไป1ตัวนะครับก็เป็นรุ่นใหม่ของ KastKing แต่ว่าตัวนั้นเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับจับต้องได้นะตัวนั้นก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ถามว่าใจน้าหนวดเนี่ยราคากับคุณภาพสินค้านะครับก็ถือว่าโอเคแหละเนาะแต่ยังไม่โดนเท่าไหร่นะครับตอนนั้นก็ซื้อมาเห็นว่าราคามันถูกนะครับอ่ะนะครับรายละเอียดนะครับข้างกล่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เขาก็เขียน รายละเอียดไม่ได้มากอะเนาะไม่เหมือนกับรอกญี่ปุ่นนะน้าหนวดอย่างที่น้าหนวดเคยบอกนะครับ ตรงนี้เขาก็เขียนว่าอะไรล่ะ นิวอะไรไม่รู้สิเนาะเอาเปิดเลยดีกว่านะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับรีวิวแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันนี่นะ ตัวรอกนี่หน้าตาเห็นคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่านะครับหลายๆน้าหลายๆท่านคงเคยเห็นอยู่แล้วนะครับมีหลายๆช่องเอามารีวิวรวมถึงช่อง Fun Fishing Channel ด้วยนะครับช่องนี้จะทำการผ่ารอกเรียบร้อยลองไปติดตามกันดูนะครับแต่น้าหนวดไม่ผ่านะผ่าไม่เป็นนะครับก็มีไดอะแกรมนะครับไดอะแกรมมาให้เลยนะครับไดอะแกรมของ KastKing นี่ทำแบบเป็นสีมาเลยนะดูสินะเห็นเลยว่าตำแหน่งไหนคืออะไรแล้วมันคือวัสดุสีอะไรนะก็ดีนะดีไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือKastKing อะไรสักอย่างอะ ไม่รู้อะเนาะเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการติดต่อหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ manual นะครับนี่ประมาณนั้นนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับที่ให้มานะอ้าวเรามาดูตัวรอกกันนะครับนี่เลย zephyr นะครับ zephyr นั่นเองนะ รอก zephyr KastKing zephyr แม่ชอบจริงๆออกเสียงนี่ลิ้นติดเพดานเลย <laughs> อ่ะตัวนี้เป็นรอกตีเหยื่อเบานะครับ Zephyr เนี่ยนะครับก็โครงสร้างภายนอกนะดูเลยนะครับเป็นสีดำเงานี่สวยงามนะถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักก็คือสีส้ม ส้มทองนะครับสีส้มทองแล้วก็สีดำนะครับตัว body เป็นสีดำส่วนตัวองค์ประกอบอื่นๆของแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนั่นเองนะครับอ่ะมาไล่ดูรายละเอียดกันเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะเขียนว่า KastKing นะครับลูกปืนนะครับสำหรับตัวนี้ลูกปืน6+1นะครับ6+1เนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยแล้วนะในตัวมันนะถามว่า6ลูกเนี่ยก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับขาดอีกแค่ประมาณตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับที่น้าหนวดติดตามช่อง Fun Fishing Channel เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะขาดแค่ตำแหน่งตัวไอ้บูชของไอ้ ตัวหนอนนี่แหละไอ้เนี่ยนะเกลียวตัวหนอนเนี่ยอะไรนะเฟืองตัวหนอนเนี่ยตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นบูชอยู่ถ้าอัปเกรดเป็นลูกปืนก็จะเป็น7+1นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยแล้วถ้าได้แขนหมุนนะที่มีในเรื่องของลูกปืนด้วยเนี่ยอีกอย่างละ2ลูก2ลูกเนี่ยก็จะเป็น 11+1 เหมือนกันนะถ้าอัพดีๆนะครับตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับน้ำหนักอยู่ที่160กรัมเท่านั้นเองนะครับออกแบบมาเพื่อสำหรับการตีเหยื่อเบาโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ถามว่าน้าหนวดซื้อมาได้ยังไงนะครับถูกป้ายยามาจากน้าออฟนั่นเองนะครับใครที่ติดตามน้าหนวดอยู่น้าหนวดจะคุยกับน้าออฟบ่อยมากเลยนะครับก็น้าหนวดโดนป้ายยามาแต่ถามว่า จับแล้วสัมผัสรู้สึกยังไงรู้สึกดีมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับลูกปืน6+1ข้างในเนี่ยถือว่า หมุนเนียนเลยเนียนเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเนียนเลยนะครับตัวนี้มีคลิกเสียงของเบรกด้วยนะครับนี่นะน้าหนวดทำให้ดูนะครับ เนี่ยมันมีเขาเรียกมันมีตัวเบรกมีคลิกเสียงด้วยนะครับเวลา spool เวลาปลาลากมันจะมีคลิกเสียงด้วย ประมาณนี้แหละนะครับก็ถือว่าได้อรรถรสไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ Star Deck มีเสียงนะครับนี่ Star Deck มีเสียงนะครับแล้วก็ปรับคอน spool มีเสียงเช่นกันนะครับปรับคอน spool ก็มีเสียงเช่นกันนะครับตัวนี้ถามว่าลื่นไหมน้าหนวดก็บอกว่าลื่นนะแล้วก็เดี๋ยวนะน้าหนวดลองดูซิ เนี่ยลื่นไหลได้ดีอ่ะนะครับแล้วก็น้าออฟนะครับน้าออฟคนที่ป้ายยาน้าหนวดเนี่ยบอกว่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะ Zephyr เนี่ยนะ KastKing Zephyr เนี่ยตีเหยื่อเบาเนี่ยน้าออฟเนี่ยชอบสายตีเหยื่อเบาอยู่แล้วนะครับลองมาแล้ว 1.5 กรัมเนี่ยตีสบายๆเลยนะครับไหลออกสบายๆเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับกับมูลค่าค่าตัว 1,400 กว่าบาทนะครับใน Lazada นั่นเองส่งมาจากต่างประเทศนะส่งมาจากประเทศจีนนะครับ มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับตัวนี้เนี่ย gear ratio ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7.2 ต่อ 1 นี่นะครับ อัตราทด gear ratio 7.2 ต่อ 1 เป็นอัตราทดมาตรฐานที่นิยมใช้กันอยู่แล้วในตลาดบ้านเรานะครับแล้วก็ line capacity นะครับอยู่ที่ถ้าเป็น PE 1เหรอเดี๋ยวนะ PE 1ได้70 เมตรเลยนะเขาว่านะถ้าเป็น PE 1.5 เนี่ยได้60 เมตรนะโดยประมาณอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ประเภทหรือยี่ห้อของสายด้วยนะครับแต่ถูกระบุมาเนี่ยถ้าเป็นหน้าตัด 0.165 เนี่ยนะครับก็จะ จุได้อยู่ประมาณนะครับ70 เมตรนั่นเองแต่ถ้าเป็นหน้าตัด 0.235 นะครับก็จะจุได้ประมาณ50 เมตรนะครับแต่ถามว่าการตีเหยื่อเบาไม่จำเป็นต้องตีไกลขนาดนั้นนะครับระยะทำการก็อยู่ประมาณไม่เกิน30 เมตรอยู่แล้วนะครับ นะสำหรับการใช้งานหรือว่านาท่านอื่นตีไกลก็ต้องลดทอนสายลงมานิดนึงนะครับ มาดูที่แขนนะครับแขนตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตัวแต่งนะครับฝาปิดน็อตที่แขนหมุนแล้วก็ตัวล็อกฝาปิดก็จะเป็นสีส้มนะครับตัวปรับคอน spool ตัวนี้เนี่ยแต่งด้วยสีส้มเหมือนกันนะครับมีการกัดอลูมิเนียมมาแล้วก็แต่งด้วยสีส้มนะครับ spool สีส้มส้มทองสวยงามเลยแหละนะครับตรงนี้ระบุไว้นะครับอย่างที่บอกนะครับลูกปืน6+1นะแล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็แจ้งไปแล้วนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะเนาะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะเขา mark ไว้ด้วยนะครับหรือว่าเป็นตำแหน่งการดูรายละเอียดของเขาเนาะ โดยรอบนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลายไกด์นะครับลายไกด์ด้านหน้านี่เห็นไหมครับเป็นทรงแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นทรงกลวยนะครับทำให้ลายไกด์เนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังไม่ขนาดต่างกันนะครับนั่นก็แสดงว่าลายไกด์ประเภทนี้จะทำให้อัตราการออกของสายเนี่ยครับ คลี่ออกไปได้อย่างดีเนียนนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยอัตราการออกของสายวิ่งออกของสายก็จะออกไปได้อย่างดีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นนะ มาที่แขนอีกครั้งหนึ่งนะครับแขนเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตัวนี้นะครับไอตัว knob เนี่ยถอดไม่ได้นะครับมันเป็นหมุดย้ำมาแล้วนะครับมันเป็นหมุดย้ำมาตัวนี้ก็เป็นยาง EVA นะครับแบบแบนนะครับนี่ยาง EVA แต่ถามว่าจับก็ดีนะให้รสสัมผัสที่ดีนะครับรสสัมผัสที่ดีแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งอัปเกรดเนี่ยถ้าได้แขนคาร์บอนนะสักอันนึงนะสวยๆนะโหถือว่าตัวนี้นี่จับต้องได้ดีเลยนะครับถือว่าหล่อเลยแหละนะครับ มาดูเรื่องของตัวสเปคการปรับหน่วงนะครับตัวนี้นะหนวดต้องบอกก่อนนะว่าปรับหน่วงได้ถึง30ระดับนะถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะสำหรับงานเหยื่อเบานะอ้าวไล่ไปตั้งแต่เบาสุดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 นี่นะน้าหนวดบอกเลยตัวนี้แม่งปรับละเอียดมากนะครับ30 ระดับนะครับมีให้เลือกปรับแบบหลากหลายน้ำหนักแสดงว่าระดับของการปรับหน่วงแม่เหล็กเยอะขนาดนี้นะครับสามารถชงและเล่นน้ำหนักเหยื่อได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับตัวนี้นะไล่สเปคอีกครั้งนะ ball bearing นะครับ6+1นะครับ gear ratio 7.2 ต่อ 1นะครับส่วนกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมของรอกตัวนี้นะครับอยู่ที่ 4.5 กิโลกรัมนะครับถือว่าเป็นรอกตีเหยื่อเบาที่ให้เบรกมานะครับ สูงกว่าตลาดนะครับรอกเจ้าตลาดนิดหน่อยนะครับส่วนใหญ่เท่าที่น้องหนวดเคยเห็นก็อยู่ประมาณ 3.5 นะครับแต่ตัวนี้ให้มา 4.5 กิโลกรัมเลยนะครับน้ำหนักตัวรอกนะครับย้ำอีกครั้ง 160 กิโลกรัมเบาๆถือกันสบายๆนะครับอัปเกรดแขนเป็นคาร์บอนอีกหน่อยหล่อแล้วนะครับเดินตีเนี่ยเท่เลยนะครับตัวสีก็สวยงามอยู่แล้วนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัว ฝาปรับหน่วงกันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับมันมีล็อกอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะก็ ยังไงนะเปิดเหรอลองเปิดดิ เปิดยังไงวะ ดันไปปั๊บดันลงไปแล้วก็รู้สึกจะหมุนลงล่างนะเท่าที่เก็บข้อมูลมานี่แล้วก็ดึงออกอ้าว ได้ละนี่ฝาปรับหน่วงนะครับด้านฝาปรับหน่วงนะครับ ตัวฝาปรับหน่วงเนี่ยให้แม่เหล็กมานะครับ8 เม็ดนะครับให้แม่เหล็กมา8 เม็ดนั่นเองนะครับก็ดูระยะการปรับหน่วงเขานะครับละเอียดแค่ไหนนะครับ30 ระดับเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาทีละระดับเลยนะครับเนี่ยนะครับถือว่า ให้การปรับหน่วงแม่เหล็กมาค่อนข้างละเอียดมากนะครับคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับหลากหลายน้ำหนักหรือตอบโจทย์นาๆหลายๆท่านในการเลือกเหยื่อหลากหลายน้ำหนักมาใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ8 เม็ดไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับก็เต็มพื้นที่แล้วเต็มที่ถ้าจะอัปเกรดก็คืออัปเกรดเรื่องของความหนาของแม่เหล็กเท่านั้นเองนะครับ diameter ของแม่เหล็กก็ไปดูเอาว่ามันมี diameter และความหนาเท่าไหร่การอัปเกรดก็น่าจะแค่เพิ่มความหนาของแม่เหล็กขึ้นมานะครับเพื่อให้มีพลังดูดที่มากขึ้นแต่ว่าเดิมๆเนี่ยน้าหนวดมั่นใจเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับวิจัยและพัฒนามาแล้วรอกทุกตัวนะครับแต่ถ้าผ่านประเทศไทยเดี๋ยวเจอนักวิจัยนักตกปลาประเทศไทยแน่นอน <laughs> นะเอานักวิจัยอยู่แล้วเอาในฝาปรับหน่วงนะครับ ส่วนตัวนี่มาดูตัว spool นะครับนี่ spool แกนสั้นนะครับ นะครับเป็น spool แกนสั้นแล้วมีตัว เขาเรียกว่าอะไรแกนชาร์จอยู่ด้านในนะครับ speed charge อยู่ด้านในนั่นเองนะครับคือรายละเอียดเนี่ยนะหนวดต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะหนวดไม่สามารถที่จะผ่ารอกได้นะครับเพราะว่าผ่าไม่เป็นนะครับใครอยากเห็นรายละเอียดเนื้อในเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเนี่ยนะครับลองเข้าไปดูในช่อง Fun Fishing Channel นะครับนะเขาผ่าให้แบบละเอียดได้ดูกันเลยนะครับแกะทุกส่วนทุกชิ้นให้ดูกันเลยลูกปืนมีจริงไหมแล้วการอัปเกรดต้องอัปเกรดแบบไหนนะครับไปดูได้นะครับตัวนี้ที่แกน spool นะครับมีลูกปืน1ลูกด้วยนะครับ นี่นะครับ spool เบามากนะน้าหนวดสามารถชั่งให้ดูได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเครื่องชั่งน้าหนวดเนี่ยน่าจะเพียงพออยู่กับการชั่ง spool นะวันนั้นล่อไปชั่งในรอกทั้งตัวเกือบไม่ไหวนะครับ spool เบานะ spool แค่ 8.8 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็น spool ที่ค่อนข้างเบาเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรอกตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานกับรอกตีเหยื่อเบาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าประกอบกับคันพวกคัน UL นะครับ เห็นว่าน่าจะสนุกแน่นอนเห็นนะออฟเอาไปลองแล้วเนี่ยสนุกสนานมากเห็นนะออฟเนี่ยอัปเกรดด้วยอัปเกรดเป็นแขนคาร์บอนแล้วด้วยสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ถือว่าถูกใจน้าหนวดอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับสำหรับ KastKing Zephyr นะครับรอกสัญชาติอเมริกันนะครับที่ spool เนี่ยเขียนว่า Micro Control Micro Control นะก็อาจจะแปลว่าอะไรวะเล็กเหรอ ควบคุมขนาดเล็กเหรอหรือเบาหรืออะไรเงี้ยเหรอประมาณนั้นเปล่า <laughs> นะเขาสื่อสารแบบนี้หรือเปล่านะครับรายละเอียดนะครับในตัวรอกเนี่ยนะครับเฟืองเนี่ยเป็น ตัว main เฟืองเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเกียร์นะครับเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้น้ำหนักเบานะครับพอทำให้น้ำหนักเบาเนี่ยเรื่องของความทนทานเนี่ยก็ต้องมองกันระยะยาวนะครับว่าความทนทานระยะยาวการใช้งานเป็นแบบไหนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของนานะแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับล็อกตัวนี้ดีนะก็คือทำโปกะโยเกะมาก็คือมีวิธีการล็อก2ชั้นนะครับหมุนเพื่อล็อกแล้วค่อยมาล็อกด้านท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับ main เฟืองเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับหรืออลูมิเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็เฟืองตัวหนอนเนี่ยเป็น ไม่ใช่เฟืองตัวหนอนดิไอเฟืองสับปะรดนะครับเฟืองสับปะรดเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ผ้าเบรกเนี่ย เป็นคาร์บอนนะครับผ้าเบรกเป็นคาร์บอนเลยนะครับส่วนในเรื่องของ ตัว frame เนี่ยเห็นเขาเคลมมาว่าเป็นคาร์บอนนะครับเป็น frame คาร์บอนนะครับ lightweight นะครับ ส่วนตัว spool เนี่ยเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ นะเป็นอลูมิเนียม CNC นะตัวฝาตัวนี้เหมือนกัน cover อะไรพวกนี้นะครับด้านนี้ด้านนี้รวมทั้งด้าน body ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือสเปคที่เขาเคลมมานะสเปคที่เขาเคลมมานะครับในรายละเอียดนั่นเองส่วนแบริ่งเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดขอเช็คก่อนไม่แน่ใจมันเป็นแบริ่ง กันน้ำเค็มหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นแบริ่งกันน้ำเค็มหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่แหละนะครับด้วยสเปคของ KastKing ที่ให้มานะครับสเปคนี้ถือว่า คือสวยงามกับราคาเลยนะกับราคาเนี่ยมองตรงนี้ถ้าไม่ตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆแขนอลูมิเนียมเนี่ยตัวนี้ก็เบาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้แขนคาร์บอนมาอีกสักอันนึงนะหล่อแล้วนะครับด้วย spool ด้วย ฝาปรับคอนนะครับฝาปรับคอนแล้วก็ด้วยเรื่องของไอ้ด้านปรับหน่วงเนี่ยมันแต่งมาให้สวยงามแล้วนะครับตัวนี้นะตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวปิดหัวน็อตเนี่ยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ด้วยตัว spool เนี่ย diameter มันอยู่ที่ 28.5 มิลลิเมตรนะครับ spool นะครับสำหรับตัว spool นะครับน้าหนวดยังไม่ได้วัดแต่ว่าด้วยข้อมูลที่น้าหนวดเก็บมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดกันนะครับที่เก็บข้อมูลมาจากในเว็บไซต์นะครับอ่ะนะครับตัวนี้ KastKing นะรายละเอียดอื่นๆนะครับถ้านานาท่านไหนมีคำถามนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่อยากได้เพิ่มเติมนะครับส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวน้าหนวดลองเอาไปใช้งานสัก2 สัปดาห์หรือประมาณ2 เดือนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีรอกหลายตัวที่น้าหนวดรอคิวใช้งานเพื่อเอามารีวิวหลังการใช้งานเหมือนกันนะครับจะค่อยๆทยอยเอาไปใช้งานดูนะครับแต่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะลองเอาไป ตีสำหรับน้ำหนักเหยื่อต่างๆก่อนนะครับจริงๆพูดตรงๆนะไอ้รอกตีเหยื่อเบาเนี่ยเอาตรงนะน้าหนวดตีเบาสุดก็แค่ 4.5 กรัมก็คือกบยางตัวเล็กตัวจิ๋วเดียวนะครับนั่นแหละที่น้าหนวดตีนะครับส่วนไอ้หนอนยางปลายางเนี่ยนานๆบ้างนะครับแล้วก็พวกงานเท็กซัสเนี่ยถามว่า น้ำหนักมันอยู่เท่าไหร่ตะกั่วที่น้าหนวดใส่ก็ 3.5 กรัมแล้วอะตาเบ็ดอีก 1 กรัมก็ 4.5 เนี่ยรวมตัวปลายางหนอนยางอีก 1 กรัม 1.5 กรัมเนี่ยมันก็ปาไปมันไม่ใช่เบาแล้วนะครับน้าหนวดไม่ได้ตีงานเบาขนาดนั้นแต่ถามว่าก็เอามาเล่นงานปลาช่อนเนี่ยแหละสนุกสนานนะครับมันเบาด้วยตัวน้ำหนักของตัวรอกเองเนี่ยมันเบานะครับมันถือจับได้ง่ายนะครับแล้วก็ประกอบคู่กับคันเบาๆอีกสักหน่อยเนี่ยโอ้โหเดินตีสบายๆเลยแหละนะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่มีล้าแน่นอนนะครับนอกจากเมียด่าซะก่อนนะ <laughs> เอาวัยรุ่นนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ KastKing Zephyr นะครับตัวนี้นะครับรอกตีเหยื่อเบานะครับงาน BFS นะครับก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับส่วนใครที่เคยใช้งานแล้วร่วมแชร์ประสบการณ์กับน้าหนวดนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอัปเกรดกันไปถึงไหนแล้วและการใช้งานนะครับประทับใจยังไงบ้างหรือมีข้อเสียอะไรบ้างจะได้นำมาถ่ายทอดแชร์กันนะแชร์ประสบการณ์กันนะประมาณนั้นนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับนั่นด้วยตัวน้าหนวดเองนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับฝาก เรื่องของกบยางสมดือด้วยนะยังมีขายยังมีบริการอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับอ้าวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนปูนปูน